กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนู ยำตะไคร้หอยแครงเนาะหอยแครงจักรพรรดิ ยำตะไคร้พ่อแม่พี่น้อง ซอยตะไคร้ใส่เยอะๆเนาะกินกับขนมจีนลุยกันเลยดีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องต้มซ่าหิวมากเลย ตัวใหญ่ๆหอย หวาน ปอย ต้องเครื่องเยอะๆพ่อแม่พี่น้อง หวาน ตัวใหญ่ๆนี่เต็มปากเคี้ยวแทบไม่ได้ เนื้อหวานมากเลย ทุบเอ่อพริกชี้ฟ้าซอยแล้วก็ทุบพริกขี้หนูใส่ด้วยอ่ะ หืม จี๊ดจ๊าดมากพริกขี้หนู หอมแดงตะไคร้พริกโอ้โห ใส่เข้าไปเข้ากันมากเลย แต่ละตัวโหพ่อแม่พี่น้อง ต้องอ้าปากกว้างๆแต่ละตัวตัวใหญ่ อืม เต็มปากเต็มคำ อืมเครื่องถึงถึง หอมแดงตะไคร้ ผักชีฝรั่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ใบมิ้นท์อ่ะ เออบ้านผมเรียกหอมด่วนน่าจะนะถ้าจำไม่ผิด โอ้พ่อแม่พี่น้อง ดูดพริกเข้าคอ ผมเปลี่ยนกล้องใหม่พ่อแม่พี่น้อง คือ มันเยอะนะ แต่กล้องมันเป็นเลนส์วายเนาะทำให้ดูอยู่ไกลๆเหมือนไม่เยอะ หอยแบบโอ้โหเบิ่มเบ้อแบบ <laughs> ไปปรับตั้งโฟกัสช้าอีก โอ้โห โอ้โห คำสุดท้าย พ่อแม่พี่น้อง ปรับโฟกัสช้าอีกแล้ว ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงที่อ้าปากกว้าง คือผมอ้าแบบกว้างสุด <coughs> ขอโทษครับ คือผมอ้าแบบกว้างสุดเลยพ่อแม่พี่น้อง แล้วเวลาอ้าแบบกว้าง <coughs> ขอโทษครับ อ้าแบบกว้างสุด พอกว้างสุดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ดูดเข้าไปด้วยเนาะ โอ้โห น้ำ น้ำยำไปกระแทกเข้าคอเลย อืม หอยนี่ก็ใหญ่เกิน น้ำยำอร่อยมากพ่อแม่พี่น้อง อร่อยพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อ อู้ลำขนาดน้ำยำอะแซ่บหลาย โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้องก็วันนี้ อู้หอยแครงจักรพรรดิเนาะพ่อแม่พี่น้อง อู้ใหญ่สะใจ กับน้ำยำเนี่ยโหพ่อแม่พี่น้อง พริกชี้ฟ้าซอยแล้วก็เอ่อพริกขี้หนูทุบเนาะ แล้วก็บวกกับเอ่อน้ำยำเนาะพ่อแม่พี่น้องหอมตะไคร้เนาะโหราดไปในตัวหอยแครงเนาะราดไปในตัวหอยแครงเนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่งรสชาตินี่แบบโอ้โห หอยหวานมากครับพ่อแม่พี่น้องลวกพอลวกให้มันพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลวกให้มันพอหวาน แต่แต่ผมเคยลวกแบบเลยเลยลวกสุกเลยเนาะ คือมันเหนียวพ่อแม่พี่น้องเนาะคือแล้วก็มันลดความหวานไปด้วยแล้วมันบวกกับหอยใหญ่เนาะหอยใหญ่แล้วทำให้เหนียวพ่อแม่พี่น้องผมก็เลยลวกให้มันแบบพอดีเนาะสุกนิดนึงสุกกับแบบพอดีไม่สุกอะ <laughs> แดงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องหวานอืมแล้วก็ไม่เหนียวด้วย พ่อแม่พี่น้องเนาะหอยแครงจักรพรรดิใหญ่เต็มปากโอ้โห ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ตรงกลางอะผมต้องอ้าปากแบบสุดมากเนาะ พอตัวมันไปอยู่ในปากผมนี่เคี้ยวแทบไม่ได้นะเพราะแม่น้องใหญ่มากเลยครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้องเอ่อฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ต้อมซ่าด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อมซ่าด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับผม